สวัสดีทุกคน ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงนะ Ethereum ของคุณนะที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยถูกละเลยอะและวิธีที่จะปลุกมันให้ตื่นเพื่อสร้างผลกำไรทุกวันอย่างต่อเนื่อง หลายคนถือเหรียญไว้เฉยๆ แล้วคิดว่ามันต้องขึ้นแน่ แต่ Ethereum ที่อยู่ในกระเป๋าไม่ได้ทำงานอะไรเลย เหมือนเก็บเงินไว้ในตู้เซฟโดยไม่เติบโต การ Staking เป็นวิธีแก้ปัญหาเนี่ย เมื่อคุณฝาก Ethereum ในเครือข่ายบล็อกเชนนะ คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการช่วยให้เครือข่ายทำงาน สินทรัพย์ของคุณจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทำงานได้ StakeWise เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม Staking ที่โปร่งใสและเชื่อถือได้ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ง่าย ไม่ต้องมีความรู้เทคนิคซับซ้อนนะครับ เพียงไม่กี่คลิกก็เริ่ม Staking ได้ทันที เริ่มจากเปิด Trust Wallet และเตรียม Ethereum ตรวจสอบยอดให้เพียงพอ โอนจาก Exchange หากจำเป็น ไปที่เว็บไซต์ทางการของ StakeWise กด Connect Wallet และเลือก Trust Wallet ยืนยันการเชื่อมต่อเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย คลิก Stake และกรอกจำนวน Ethereum เริ่มได้ตั้งแต่ 0.1 Ethereum หลังจากนั้นการทำธุรกรรมจะได้รับการอนุมัติอัตโนมัติบนเครือข่ายนะครับ ดอน Ethereum ของคุณจะเริ่มสร้างผลกำไรทุกวันทันที ตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพ หากคุณ Staking แถบ Ethereum บน StakeWise หลัง 1 ปีจะได้ผลตอบแทนมากกว่าการถือเฉยๆ สินทรัพย์ที่ไม่ทำงานจะเริ่มสร้างมูลค่าเอง ข้อดีคือความปลอดภัยอ่ะ Ethereum ของคุณนะ จะยังอยู่ใน Trust Wallet StakeWise จะช่วยจัดการและแจกจ่ายรางวัลอัตโนมัติ และสามารถถอนคืนได้ตลอดเวลา โดยกด Unstake รางวัลจะสะสมใน Wallet และสามารถใช้ใน DeFi ได้ตามต้องการ นี่คือวิธีสร้างการเติบโตระยะยาวของสินทรัพย์นะครับ ตอนนี้คุณต้องเลือกจะถือ Ethereum เงียบๆ หรือให้มันทำงานทุกวัน อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องในวิดีโอต่อไป ผมจะแนะนำวิธีใช้รางวัลให้เกิดประโยชน์มากขึ้น ไปที่เว็บไซต์ทางการของ StakeWise และก็เชื่อมต่อ Trust Wallet เริ่มให้ Ethereum ทำงานเพื่อคุณ บันทึกวิดีโอนี้ไว้นะ กลับมาดูในเดือนหน้า คุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ StakeWise ที่ Ethereum ของคุณเติบโตด้วยตัวเองนะครับ